ครับกราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ จากแฟนเพจยานัต by เฮียเนี้ยวนะครับ รวมถึงเพื่อนๆพี่ๆน้องๆจากสมาคมผู้รักชาและวัฒนธรรมจีนนะครับ ผมวันนี้เฮียเนี้ยวนะครับ ก็ เอ่อ อยากจะรีบมาทำคลิปนะครับ เพื่อแจ้งกับเพื่อนๆนิดนึง เพราะว่า เอ่อ ผมเพิ่งได้ยาชุดใหม่นะครับ ส่งตรงมาถึงผมเองเนี่ยก็ประมาณเมื่อวาน นะครับ ก็คือยาที่ได้โพสต์บอกไปก็คือยา เอ่อที่เขาเรียกว่ายาในตำนานก็คือตัวกิมฮวยหรือดอกไม้ทองนะครับ หรือเรียกคนจีนเราก็จะออกเสียงว่ากิมฮวยเกี้ย ก็จะมีตัวกิมฮวยโซ้ยกิมฮวย ก็แล้วแต่นะครับ ซึ่งเป็นขวดใหญ่ขวดเล็ก นะฮะ ก็จริงๆเลยอยากจะรีบเอามา อวดเพื่อนๆให้ดูก่อนนะครับ เพราะว่าคือจริงๆตอนนี้เนี่ยมีคนที่เขาจอง แล้วก็ <laughs> ขอรับ ไปบ้างแล้ว บางส่วนนะครับ โดยเฉพาะเจ้าขวดไซส์เล็กที่ได้มาสองขวดเนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่าเอ่อมีเจ้าของหมดแล้ว ขวดใหญ่ก็มีคนขอรับไปแล้ววันนี้นะครับ รีบมารับไป นะครับ ก็คือขวดใหญ่หนึ่งขวด ขวดเล็กหนึ่งขวด นะครับ ซึ่งความพิเศษของเจ้ายา กิมฮวยในชุดนี้เนี่ยก็คือผมอยากจะให้เห็นความสวยงามของตัวขวดนะครับ ซึ่งตัวขวดเนี่ยมันเป็นขวดที่เขียนด้วยลายดอกไม้ทองนะครับนะฮะทั้งขวดใหญ่และขวดเล็ก นะครับ เพื่อนๆจะเห็นนะครับ คนจีนสมัยก่อนเขาก็เลยเรียกยาตัวนี้ว่ากิมฮวยนะครับ ก็คือดอกไม้ทองก็คือมันมีการเขียนลายดอกไม้ที่คอขวด นะครับ นะฮะรวมถึง เจ้าขวดแบบนี้ที่เป็นลายอย่างนี้นี่นะครับ ผมเชื่อว่าเพื่อนๆคงจะได้เห็นขวดแบบนี้จากผู้ใหญ่ในสมาคมเรานะครับ เคยเอามาโพสต์นะครับ ก็คือกิมฮวยเหมือนกัน นะครับ แต่ ยาทั้งสองขวดนี้เนี่ยมีรูปทรงของขวดที่ ไม่เหมือนกันนะครับ มีรูปทรงของขวดที่ไม่เหมือนกัน ลายที่คอก็ไม่เหมือนกัน แต่เราจะเห็นว่าเนื้อยาเนี่ยเป็นสีเหลืองทองเหมือนกันนะครับ ซึ่งยาจริงๆยาที่เป็นสีเหลืองทองแบบนี้เนี่ยโดยส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นยาเก่าทั้งคู่นะครับ ซึ่งผมเชื่อว่าถ้าใครเคยได้ยินเรื่องเล่าของเจ้ายาดอกไม้ทองหรือกิมฮวยเนี่ย แน่ๆครับว่า มันมีอายุค่อนข้างจะลึกอ่ะ ว่ากันว่าเป็นร้อยปีก็มีร้อยกว่าปีก็มี แต่ผมคง ไม่ตีอายุลึกขนาดนั้นนะครับ นะฮะ เอาเป็นว่าก็อยู่ที่วิจารณญาณละกัน แต่เอาเป็นว่าถามว่าความเก่ามันระดับไหนอ่ะผมก็มองว่ามันก็ระดับหนึ่งอ่ะนะครับสำหรับยาที่เราเรียกว่ากิมฮวยนะครับ แต่ความพิเศษของยาชุดนี้เนี่ยต้องบอกก่อนว่า ยาชุดนี้ที่ผมได้มาเนี่ยก็คือผมได้ขวดที่เรียกว่าขวดครึ่งปอนด์นะครับมาหนึ่งมาสองขวดแล้วก็ขวดที่ใหญ่พิเศษ ซึ่งผมเชื่อว่า น้อยคนน่ะที่จะเห็นขวดใหญ่แบบเนี้ยในประเทศไทย ซึ่งผมเองก็เพิ่งจะเคยเห็นครั้งแรก แล้วผมก็ดีใจที่ได้มาครอบครอง เพราะว่ายาขวดเนี้ยมันมีขนาดใหญ่มาก ใหญ่ขนาดไหน ใหญ่แบบ ใหญ่ที่เรียกว่าเป็นยากิมฮวยขนาดขวดสองปอนด์นะครับ เห็นไหมฮะ ความสูงมันเนี่ยโหสูงประมาณสักยี่สิบสี่เซน มันใหญ่มากอะฮะ ใหญ่ ใหญ่ประมาณฝ่ามือใหญ่ๆเลยนะครับ เพราะว่าตัวขวดเขาใหญ่มาก เป็นขวดขนาดสอง สองปอนด์ ซึ่งโดยปกติขวดเขียนทองแบบนี้เราจะเจอก็คือที่เป็นขวดครึ่งปอนด์นะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็ขวดหนึ่งปอนด์นะครับ ไม่ค่อย ไม่เคยเจอขวดสองปอนด์นะครับ ซึ่งตัวนี้พิเศษก็คือมันเป็นขวดขนาดสองปอนด์ ซึ่งแบบโหใหญ่มาก ยกไม่ไหวเลยอะครับ เนี่ยใหญ่มากนะครับ แล้วความพิเศษของขวดรุ่นนี้ก็คือมันเป็นขวดที่เรียกว่าขวด ขวดเก่าอ่ะ มันเป็นขวดเป่ามือทั้งลูกเลย เพราะว่าอะไร เพราะว่าอย่างนี้ฮะ อย่างขวดตัวนี้เนี่ยที่ใน ในวงการคนเล่นยานัตน่ะเขาเรียกว่ากิมฮวยอ่ะนะครับ เขาเรียกว่ากิมฮวย มันเป็นกิมฮวยแบบ เหมือนพิมพ์นิยมอ่ะ พิมพ์นิยมในที่นี้สำหรับผมก็คือมันมีคนครอบครองเยอะมาก ซึ่งมันก็มีจำนวนเอ่อสำหรับคนเล่นรุ่นเก่าๆที่สะสมเอาไว้ก็เยอะอยู่นะครับ แต่ข้อเสียของมันก็คือด้วยความที่ยามันเก่ามาก มีอายุเกินกว่า เจ็ดสิบแปดสิบ ปีขึ้นไปอ่ะ แล้วมันเป็นแค่จุกแก้วเล็กๆแบบนี้ แต่ผมจะบิดให้ดู มันเป็นจุกแก้วเล็กๆแบบนี้ครับ พอเวลา พอเวลาเขาปิดหรือเก็บเอาไว้อ่ะนะครับ คือด้วยความที่ปิดหรือเก็บเอาไว้อ่ะ มันก็จะมีรูอากาศอย่างเงี้ยเข้าไป พอมีรูอากาศแบบนี้เข้าไปส่วนใหญ่แล้วอ่ะ ยาที่อยู่ในขวดอะครับ มันผ่านอายุมาขนาดเนี้ย แล้วยิ่งถ้าสมมุติว่าลูกหลานไม่ได้เก็บให้ดีโดยการมีถุงพลาสติกคลุม หรือถุงพลาสติกครอบไว้อีกทีอ่ะ ส่วนใหญ่อ่ะกลิ่นมันจะหายหมดจะเหลือกลิ่นดินๆนะครับ แต่ไอ้เรื่องกลิ่นเดี๋ยวเราค่อยมาคุยกันนะครับ วันนี้อยากจะมาโชว์ให้เห็นกันว่าเนี่ยครับ เราจะเห็นว่าขวดรุ่นนี้ก็จะเป็นขวดเก่าอีกแบบหนึ่งที่มันจะมีรอยตะเข็บ เห็นไหมครับ ผมไม่ ผมไม่ทราบว่าเพื่อนๆเห็นหรือเปล่า จะมีรอยตะเข็บ ซึ่งเป็นรอยต่อแนวขวางแบบนี้นะครับ ก้นก้นขวดก็จะเป็นขวดเรียบ ก้นก็จะเป็นขวดก้นเรียบๆแบบนี้ไม่มีอะไร แต่ความพิเศษของยารุ่นนี้ที่ผมได้มานะครับ ข้อที่หนึ่งเลยอ่ะมันเป็นขวดเป่ามือทั้งใบ ซึ่งมันไม่เห็นรอยต่อหรือรอยตะเข็บ แม้แต่นิดเดียวเห็นไหมครับ ก็คือเป่าตัวขวดขึ้นมาแล้วก็มาบีบจุกให้มันเล็ก แล้วประเด็นสำคัญก็คือเวลาเขาทำเขาก็จะตัด ตัดก้น ก็คือตัดเนื้อแก้วออกอะครับ แล้วก็คือแก้วมันเป็นแท่งเนอะ พอเวลามันเป่าอ่ะ ก็จะเอา เอาเครื่องมือมาตบ ให้มันเป็น เป็นสัดส่วนที่ต้องการ แล้วก็จะตัด เห็นไหมครับมันจะมีรอยตัดคมๆมันก็ไม่คมหรอกมันจะเป็นรอยตัดแก้วให้เห็นแล้วเนื้อแก้วมันบางมากแต่เนื้อแก้วมันก็จะมีฟองอากาศเยอะเพราะมันเป็นแก้วเก่าโบราณถามว่าเฮ้ยเฮียเนี้ยวโกหกหรือเปล่าไม่โกหกนะครับเพราะว่า ตัวขวดรุ่นใหญ่เองอ่ะ ก็มีเหมือนกันเห็นไหมครับ จะมีรอยตัดที่ก้นขวดเกือบทุกขวดเลยทุกขวดเลยดีกว่าไม่ใช่เกือบทุกขวดผมใช้คำพูดผิด มีรอยตัดที่ก้นนะครับก้นขวดทุกใบสำหรับขวดรุ่นนี้ นะครับเป็นขวดแก้วเก่า เป็นขวดแก้วเก่าอีกแบบหนึ่งอ่ะที่ใช้เป็นวิธีการเขาเรียกว่าถ้าถามผมเราใช้ ศัพท์ง่ายๆว่าก็คือมันเป็นการเป่าสดอ่ะเป่าสดก็คือไม่มีบล็อกครอบเพื่อบังคับให้มันให้มัน ได้สัดส่วนหรือได้มาตรฐานเหมือนเจ้าขวดรุ่นพวกนี้ นะครับถามว่าขวดรุ่นนี้ เก่าไหมเก่าระดับหนึ่งแล้วแต่พอมาเจอขวดพวกนี้ก็จะเก่าลึกลงไปอีกระดับหนึ่งนะครับตัวจุกก็จะเป็นจุกวงกลมเป็นจุกกลมเขียนทองทั้งลูกเลยนะครับแล้วก็ซีลด้วยไขสัตว์อ่ะผมไม่ผมไม่รู้เป็นไขสัตว์อะไรนะแต่มันเป็นเนื้อสีดำนะครับมันเป็นเนื้อสีดำ แล้วผมได้มาก็คือมันมีขวดสองปอนด์แบบนี้สามขวดเนอะเมื่อวานที่ถ่ายแล้วก็มีขวดครึ่งปอนด์นะอยู่หนึ่งขวด นะครับแต่ขวดครึ่งปอนด์สองขวดเนี้ยไม่ใช่หนึ่งขวดได้มาสองขวดนะครับแต่ที่เห็นอยู่ตอนนี้เหลืออยู่หนึ่งขวดแต่หนึ่งขวดนี้ก็มีเจ้าของเพราะว่านี้มีคนมารับไปแล้วหนึ่งขวดกับหนึ่ง กับขวดใหญ่นะครับซึ่ง เหลือไม่เยอะ คำถามคือถามว่ายาชุดนี้คุณภาพของยายังดีอยู่ไหมคุณภาพของยายังดีอยู่เพราะว่าก่อนที่ผมจะตัดสินใจ นะครับให้ผู้ใหญ่ที่นับถือเนี่ยเขาจัดการดำเนินเรื่อง ซื้อยาชุดนี้แล้วส่งมาให้ผมเนี่ยผมอ่ะ ขอซื้อมาชิมก่อนแล้วอยู่หนึ่งขวด นะครับแล้วชิมดูแล้วปรากฏว่าเนื้อยา คือคุณภาพกลิ่นน่ะมันยังดีอยู่ คุณภาพกลิ่นเขาดีมากและเนื้อยามันเป็นสีเหลืองทองนะครับผมตักใส่จานมาให้ดูนะครับเนี่ยเนื้อยาเป็นสีเหลืองทองและเนื้อยามันละเอียดมาก นะครับแล้วคุณภาพของกลิ่นเนี่ยมันยังดีอยู่ดีเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เลย เนี่ยนะฮะแล้วมันเป็นกลิ่นที่หอมนุ่มมากคือมันดีอยู่เกือบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าอะไรเพราะว่าด้วยผมเข้าใจว่าด้วยความที่มันยังไม่ถูกเปิดอะคุณภาพมันเลยยังดีอยู่นะครับ นะฮะหอมมากเลยอ่ะมันเป็นกลิ่นที่หอมนุ่มและเนื้อยามันเป็นสีเหลืองทองแบบนี้นะครับซึ่ง เจ้าตัวขวดเล็กเนี่ยผมเปิดไปก็คือผมก็เปิดขายอ่ะในราคาขวดละ หกหมื่น บาทเพราะว่ามันได้มาน้อยได้มาแค่สองลูกก็มีคนขอรับไปละแต่ขวดใหญ่อ่ะจำนวนสองปอนด์ขวดเนี้ย นะครับ ผมตั้งขายไว้ที่ราคาลูกละ หนึ่งแสนสี่หมื่น บาท ก็ราคาสูงหน่อยแต่ผมเชื่อว่าขวดที่เป็นขวดไซส์สองปอนด์แบบเนี้ย เรียกว่าเป็นขวดตำนานแล้วกันผมก็เท่าตั้งแต่ผมเล่น เล่นนะครับหรือใช้ยานัตมาผมเองก็ไม่เคยเจอ ขวดที่เป็นกิมฮวยและเป็นขวดไซส์ใหญ่ สองปอนด์แบบเนี้ย ไม่เคยเห็น น้อยมากนะครับและเนื้อยาคุณภาพยายังดีอยู่ แต่ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับเพื่อนๆสมาชิกหรือเพื่อนๆแฟนเพจยานัตบายเฮียเนี้ยวเนี่ยไม่ต้องตกใจ ว่าเฮ้ยผมจะมีโอกาสได้ชิมเจ้าตัวกิมฮวย กิมฮวยหรือตัวกิมฮวยขวดสองปอนด์แบบนี้ไหม เอ่อไม่ต้องห่วงนะครับเพราะว่าผมเชื่อว่าใครจะเอาเงิน แสนกว่าบาทมาซื้อเนี่ยมันก็ต้องเป็นคนที่มีความพร้อมอยู่ ในระดับหนึ่งเลยแหละ ผมก็เลยมีความคิดว่าเดี๋ยวผมจะ ขออนุญาตแบ่งใส่ขวด สิบห้าซีซี เนาะเพราะว่าถ้าเดี๋ยวแบ่งใส่ขวด สามสิบซีซีหรือขวดหนึ่งออนน่ะ ราคาจำนวนหารของของของค่ายาในขวดใหญ่ที่ตักออกมา มันก็จะแพงเกิน เดี๋ยวหลายๆคนก็จะซื้อไม่ไหว ก็เลยขออนุญาตเดี๋ยวจะตักแบ่งใส่ขวด สิบห้าซีซีขวดเนี้ย ผมว่าก็ใช้กันก็คุ้มค่านะจะใส่ให้เต็มขวดแบบเนี้ย แล้วเดี๋ยวจะไป ทำราคาอีกทีนะว่าพอเวลามันแบ่งออกมาแล้วเนี่ยมันพอจะหารเบ็ดเสร็จแล้ว ได้จำนวนกี่ขวดนะครับแล้วจะขายสักขวดละเท่าไหร่เพื่อให้เพื่อนๆสมาชิกหลายๆคนได้มีโอกาส ได้ลองเจ้ายากิมฮวยหรือตัวกิมฮวยกิมฮวยเกี้ยนะครับขวดสองปอนด์ ขวดแบบนี้นะเนื้อยาสีทองละเอียดแบบนี้เลย นะครับแบบนี้เลยนะฮะเนื้อยาละเอียดแบบนี้นะครับเนี่ยเนียนมากเลยเนื้อยาเนียนมากเนียนเหมือนแบบเนียนเหมือนแป้งเด็กเลยอะนะครับเนี่ยแบบนี้เลยแล้วกลิ่นเนี่ย หอมมาก ก็คือคือวันนี้รีบพยายามอยากจะมาถ่ายคลิปก่อนนะครับเพราะกลัวว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้จะต้องเอาเจ้าขวดเล็กเนี่ยไปส่งเขาแล้วเดี๋ยวพอไปส่งเขาอ่ะก็จะไม่ได้ถ่ายรูปสวยๆหรือว่าไม่ได้ถ่ายคลิปมาเก็บไว้นะครับส่วนเจ้าตัวกิมฮวยขวดนี้เนี่ยผมเชื่อว่าหลายๆท่านก็คงจะได้อ่าน แชร์ที่เฮียหมีเคยเคยแชร์มานะครับจากผู้ใหญ่ ในกลุ่มชาเราอ่ะเคยเอามาโชว์นะครับ นะฮะแต่ส่วนใหญ่แล้วอ่ะยาที่เป็นกิมฮวยชุดที่เป็นลายแบบเนี้ยหรือขวดทรงเนี้ยนะครับซึ่งมันแตกต่างจากขวดทรงนี้ที่ผมได้มายังไงข้อที่หนึ่งเลยนะครับเห็นไหมครับความสูงอ่ะแตกต่างกันชัดเจน มันสูงต่ำไม่เท่ากันเนาะนะครับแต่ความพิเศษก็คือมันได้หนากว่าเห็นไหมครับมันได้หนากว่าซึ่งปริมาณเฉลี่ยแล้วมันก็เป็นปริมาณที่เรียกว่าประมาณสักครึ่งปอนด์น่ะโดยประมาณ นะครับแต่ยาขวดเนี้ยโดยส่วนใหญ่แล้วที่ผมเจอ กลิ่นมันแทบจะไม่เหลือแล้ว มันจะเหลือเป็นกลิ่นผงแห้งๆแล้วความหอมมันน่ะแทบจะไม่มีเหลืออยู่เลยเพราะว่าด้วยอายุด้วยอายุเนาะด้วยการเก็บของมันอะไรอย่างเงี้ยแต่บังเอิญขวดเนี้ย มันมีความหอมเหลืออยู่ประมาณสัก สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือก็เรียกว่ากลิ่นหอมมันก็ยังดีอยู่ในระดับหนึ่งแหละแต่มันอาจจะไม่ได้หอมแบบ ชัดเจนหวือหวา นะครับสักเท่าไหร่นะครับแล้วเดี๋ยวไว้คราวหน้าเราก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะมาเล่าเรื่องกิมฮวยเกี้ยกับเฮียหมีแล้วกันนะครับแต่บังเอิญไอ้กิมฮวยชุดนี้เนี่ยก็เลยรีบอยากจะเอามา ทำคลิปให้เพื่อนๆได้เห็นก่อนนะครับ หรือได้ดูก่อน นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะมีคนมารับไปอีก ไปอีกชุดนึงอะนะครับ ผมกลัวว่าเดี๋ยวมันจะไม่มี ของเหลือเก็บไว้ให้เพื่อนๆ ได้ชมกัน นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะรีบเอาไปตักแบ่งใส่ขวดไซส์ สิบห้า ซีซี ขวดนี้นะครับ แบบเต็มขวดแล้วเดี๋ยวก็จะมาแจ้งราคาให้เพื่อนๆทราบแล้วกันนะครับ ว่าราคามันจะตกอยู่ที่ขวดละประมาณเท่าไหร่ แต่ผมก็เชื่อว่ามันไม่แพงหรอกแล้วมันก็คงไม่มีใครระห่ำเหมือนผมนะ ที่จะกล้าเปิด ยาที่เป็นกิมฮวยแบบนี้เอามาแบ่งให้เพื่อนๆสมาชิกได้ทดลองกันนะครับ ไม่ได้มีโอกาสดีๆแบบนี้แน่ๆแหละนะครับ ก็อย่างที่บอกครับ ยานัตถุ์ดีๆเนี่ย นะครับ ไม่จำเป็นที่จะต้องแพงหรือหลายๆคนอาจจะเอื้อมไม่ถึงอีกต่อไปนะ เอ่อผมก็จะพยายามเอามาแบ่งให้เพื่อนๆสมาชิกทุกคนได้ได้ทดลองกันนะครับ ได้ทดลองได้สะสมได้ชิมกันเป็นประสบการณ์นะครับ ว่าเฮ้ยยากิมฮวยดีๆเนี่ย เอ่อที่เขาเรียกว่าเป็นยาในตำนานเนี่ยมันมีรสชาติแบบไหนยังไง นะครับ แต่ขวดนี้ผมก็ นะครับ วันนี้ก็เอามาให้เพื่อนๆดูเพราะว่ามี ลูกค้าแหละ ขอรับไปก่อนแล้ววันนี้ลูกใหญ่ลูกนึงลูกเล็กลูกนึงเดี๋ยวพรุ่งนี้จะต้องรีบเอาลูกเล็กไปให้เขาอีกลูกนึงนะครับ ก็เดี๋ยวถ้าถ้าไม่รีบทำคลิปเนี่ยก็จะไม่ไม่ได้เห็นความงามของเจ้าตัวขวดรุ่นนี้เนาะว่ามันเป็นขวดเป่ามือเนี่ยความสวยมันประมาณนี้อย่างนี้เลยนะครับ ไม่มีขวดรุ่นนี้จะไม่มีรอยต่อตะเข็บ นะผมว่าจริงๆเดี๋ยวพอใครหาข้อมูลเรื่องการผลิตขวดแก้วในสมัยโบราณหรือคนที่เก็บของเก่าสะสมโบราณเนี่ยก็จะทราบ นะครับว่าขวดรุ่นพวกนี้มันมีความแตกต่างกันยังไงและอายุการผลิตมัน มันมันเก่ามากน้อยแค่ไหนนะครับก้นขวดก็จะมีรอยตัดแบบนี้ นะครับก็เอานะประมาณสักสิบห้านาทีแล้วนะครับโดยประมาณเดี๋ยวยังไง เอ่อ ผมได้รายละเอียดเรื่องของราคาเจ้าตัวขวดแบ่ง สิบห้า ซีซี นี้นะครับสำหรับกิมฮวยชุดนี้เนี่ยก็จะมาแจ้งเพื่อนๆสมาชิกให้ทราบอีกทีแล้วกันนะครับสวัสดีครับ